สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเรื่องให้ได้ติดตามนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูบอลไทยแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันมีเรื่องราวอะไรบ้างนะฮะแต่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทีมอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยแหละครับที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในลีกสูงสุดของบ้านเราทั้งๆที่การลงทุนของทีมของพวกเขาเนี่ยโอ้โหมีมูลค่าแบบเป็นประวัติการณ์แหละครับแต่ไม่ชนะมาสี่นัดติดแล้วครับในลีกเนี่ยออกไปโดนสิงห์เชียงรายโอ้โหอีกแล้วครับท่านนะฮะแล้วเริ่มเลขสองมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่ายังหาชัยชนะไม่เจอโอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ บี จี ปทุมอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าหากว่าไปลองดูในรายละเอียดของนักเตะที่มาเล่นในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับหนึ่งอย่างเลยหลายๆคนสงสัยไหมครับว่าเฮ้ย เนี่ยมีทั้งฟิลิปปินส์อินโดมาเลเซียพม่ากัมพูชายังมีอะนะครับแต่ไม่มีเวียดนามมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือว่าเขาไปซุ่มนะครับทำอะไรบางอย่างนะครับตรงนี้น่าสนใจแต่ที่แน่ๆแหละครับชาติในอาเซียนตอนนี้ทุกชาติเขามองทีมชาติไทยเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งและตอนนี้กำลังเตรียมทีมเตรียมฟอร์มเข้าสู่เอเชียนคัพนั่นเองนะครับเอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เนี่ยเรามาดูกันเรื่องแรกเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือ บี จี ปทุมแล้วครับตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่านัดล่าสุดถ้าใครได้ดูเนี่ยถึงแม้ว่าสโมสรจะเปลี่ยนโค้ชมาหลากหลายแค่ไหนก็ตามต้องใช้คำนี้เลยนะฮะตั้งแต่เทกุระโมรินะครับโค้ชง้วนนะครับหรือว่าโค้ชบอยถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นก็โค้ชธงนะครับคือจะเอาใครอะแมตต์สมิธคือมันก็มีหมดครบทุกรสชาตินะครับคือถ้าไปกินร้านอาหารก็มีเปรี้ยวหวานมันเค็มมันมีหมดแล้วครับแต่สุดท้ายมันออกมาแล้วมันไม่อร่อยฮะ คือสิ่งที่มันออกมาแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่ามันไม่ลงตัวครับล่าสุดเลยนะครับ The Rabbit ไม่ชนะใครในสี่เกมลีกติดต่อมียี่สิบหกคะแนนอยู่ที่ห้าส่วนกวางโซ้งเนี่ยคว้าชัยสามนัดจากสี่เกมหลังสุดมียี่สิบแต้มอยู่ที่สิบสองนะครับ ถ้ามามองในเกมนี้เนี่ยกลับกันนะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดของ บี จี หรือเปล่าอันนี้หลายๆคนถ้าได้ดูก็ต้องลองดูนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรเพราะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องฟอร์มเรื่องแท็กติกเรื่องระบบคือมันไม่มีอะครับนะฮะจ่ายบอลนี่ถ้าใครนับดูนะผมว่าเกิน ห้าหก ครั้งอะแบบจะๆเลยนะแบบเอาแบบพลาดได้ไงวะนะครับจ่ายบอลพลาดจับบอลหลุดทำบอลลั่น จ่ายพลาดจับบอลหลุดทำบอลลั่นนี่มีเยอะมากนะครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยมันดูไร้จิตวิญญาณมันเหมือนซอมบี้ครับ ซอมบี้บีจี ไร้วิญญาณ ต้องว่างี้คือนักเตะเนี่ยทุกคนนะผมว่ามันมีความสามารถหมดแหละแต่ทำไมมันเอาออกมาเล่นไม่ได้อันเนี้ยคือสโมสรก็คงจะต้องดูนะครับที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่านี่คือทีมความหวังของแฟนบอลไทยหลายๆคนนะ แล้วเขาก็มันสามารถต่อยอดในระดับทีมชาติได้ถ้าหากว่าบอลเป็นแบบนี้ต่อไปทู่ซีเล่นแบบนี้ต่อไป นักเตะก็จะไม่ติดทีมชาติเพราะว่าฟอร์มมันไม่ได้นะครับมันก็จะมีแค่นิดเดียวนะครับเพราะฟอร์มมันออกทะเลอ่ะอย่างคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวลองดูคอมเมนต์จากเพจของ บี จี เลยผมไม่เอาจากเพจ บี จี เลยเผื่อมันจะสะท้อนให้หลายๆท่านเนี่ยได้เห็นนะว่าเฮ้ยแฟนบอลเขาเชียร์นะแต่ว่าฟอร์มมันไม่ได้อะนะฮะเนี่ยท่านแรกเขาบอกว่านักเตะทุกคนก่อนมา บี จี ส่วนใหญ่ฟอร์มดีทักษะดี บี จี ก็ไปเอามาแล้วก็ให้เงินเดือนเยอะอันนี้ผมว่าดีนะอันนี้ก็คือตอบแทนนักบอลแต่หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดพัฒนา อ่ะอันนี้ก็เห็นด้วยแต่ต้องดูไงมันเพราะอะไรนะครับมันเรื่องของนักบอลหรือเปล่านะฮะหรือว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงอันนี้แฟนบอลเขาก็ระบายมาก็อยู่ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นะแฟนบอลเขามีสิทธิ์พูดให้มันเล่นดีขึ้นนะฮะแต่ผลงานในสนามเนี่ยมันบอกทุกอย่างไม่ไม่รู้แหละว่าคุณตั้งใจแค่ไหนหรือไม่ตั้งใจแต่ถ้าผลการแข่งขันออกมาไม่ได้ มันก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาด้วยส่วนหนึ่งอ่ะท่านนี้ว่างี้ อีกท่านหนึ่งก็บอกนะครับว่าปรับปรุงได้ต้องรีบปรับนะครับเล่นนอกบ้านทุกปียังรับได้แต่ในบ้านขอผลงานดีๆบ้างคืออันนี้เขาก็ให้กำลังใจกันนะอันนี้แฟน บี จี ไงแท้ๆ เอายังไงดีครับนายครับขืนยังดื้อดึงอยู่แบบนี้พังนะครับนี่อ่าอันนี้ก็พูดลอยๆนะฮะ ทีมนักบุญใจบุญสู้ต่อไปเหนื่อยนะแต่กองเชียร์เหนื่อยนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่า เปลี่ยนดีกว่าไหมครับมันอาจจะปรับไม่ได้แล้วคือมันนี้แทบจะเปลี่ยนทั้งทีมแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับอะไรปรับได้ก็ปรับอะไรไม่ดีอย่าฝืนนะครับคิดว่าสงสารแฟนบอลเถอะครับเนี่ยแฟนบอลของทางด้าน บี จี ก็อ้อนวอนกันแล้วอยากให้มันดีขึ้นเอาจริงผมว่าแฟนทีมอื่นเริ่มสงสารแล้วอะรอไม่ได้แล้วอะเริ่มสงสารนะฮะเออเพราะมันเปลี่ยนแปลงไม่เข้าที่เข้าทางสักทีนะครับอ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านละกันนะครับที่ดูบอลไทยแล้วก็เชียร์ บี จี นะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงหน่อยดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของอ่าบอลไทยผมไปเช็คดูแล้วก็ขอบคุณนะฮะจากมิสเตอร์ลูกหนัง เอ อี ซี เนี่ยเขาลงเอาไว้อันนี้ก็ต้องบอกว่าดูรายชื่อที่เขาลงเอาไว้เนี่ยเฮ้ยไทยไม่เอาเวียดนามเลยนะหรือว่าเวียดนามไม่เอาไทยไม่มีการ connection อะไรกันเลยนะครับคือสรุปรายชื่อนักเตะ อาเซียนในไทยลีกหนึ่งและสองเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อไม่เหงียนฮะไม่เหงียนคืออยากจะเหงียนแต่ไม่มีเหงียนนะฮะไทยลีกหนึ่งเนี่ยอย่างบุรีรัมย์ก็มีแค่มาเลดิออนคูนีเอเทริชเจฟเฟอร์สันทาบินัสฟิลิปปินส์เชียงรายก็มีสิงคโปร์สจวตจอร์แดนเอมมาวีเว่นะฮะหรือว่า พม่าอย่างเมียนมาเงี้ยวินเนียนตุนนะครับลำพูนก็มีเมียนมาฟิลิปปินส์นครถมก็มีมาเลเซียเฟอร์กัสเทนี่มูฮัมหมัดคาลีลนะครับอัมซ่าอย่างเงี้ยอินโดนะฮะ เนี่ยไม่มีเลยไล่เรียงมาเลยระยองเงี้ยไม่มีนะครับ บี จี ก็มีแค่สิงคโปร์ท่าเรือก็สิงคโปร์นะครับโหแต่สิงคโปร์มาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้นะครับทางมิสเตอร์ เอ ซี เขาสรุปมาเมืองทองเงี้ยไม่มีราชบุรีก็มีบรูไนไฟอีกโบเกียเจสซี่เคอร์เรนจากฟิลิปปินส์สรุปแล้วเนี่ยทีหนึ่งก็หาไม่เจอทีสองล่ะโปลิสอย่างเงี้ยมีอ่องทูมีซอชเบ แพร่มีอ่องกองมันเนี่ยนักเตะอาเซียนขายดีนะแต่ว่าไม่มีเลยนะครับสรุปภาพรวมตลาดไทยเนี่ยไทยลีกเนี่ยนะครับมีสามสิบคนเพิ่มขึ้นจากเลกแรกเจ็ดคนนะเออแล้วก็ไทยลีกสองมีสิบคนเพิ่มขึ้นจากเลกแรกสามคนนักเตะฟิลิปปินส์ในบ้านเรามีทั้งหมดสิบห้าคนเมียนมาแปดคน โอ้ฟิลิปปินส์สิบห้านี่มาทั้งทีมชาติเลยนะ ทั้งทีมชาตินักเตะเมียนมาแปดคนนักเตะสิงคโปร์หกคนนะครับอินโดสี่มาเลสามลาวสองกัมพูชาหนึ่งบรูไนหนึ่งแต่ไม่มีเวียดนามนั่นเองอะคิดเห็นยังไงก็ว่ากันไปทำไมถึงไม่มานะฮะเออส่วนตอนนี้อาเซียนหูยเวียดนามก็แข็งแกร่งนะครับในมุมของเขาอินโดก็เสริมทัพอันนี้น่าจะไปไกลและมูลค่าทีมพันล้านแล้วนะครับแล้วก็มาเลเซียครับล่าสุดมาเลเซียเค้กดันแคนครับก็เป็นหัวหน้าทางด้านของทางทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาของเขาเนี่ยออกมาบอกนะครับว่ามาเลเซียจะต้องแข็งแกร่งร่างกายเป็นหนึ่งนะในการแข่งขันระดับอาเซียนผู้เชี่ยวชาญของออสเตรเลียเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องปฏิรูปวงการมาเลเซียแล้วนะฮะดูเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาการแพทย์ ทางด้านของสมรรถภาพร่างกายโภชนาการจิตวิทยาทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับแล้วยกระดับเป้าหมายของเขาคือช่วยให้ทีมชาติมาเลเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด นะฮะในอาเซียนหรือว่าในเอเชียเนี่ยเขาว่าอย่างนี้นะแต่ในเอเชียน่าจะยังอีกไกลแต่ว่าในอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะสู้ทุกทีมนะครับฟุตบอลสมัยใหม่ผลลัพธ์ทางจิตวิทยาและความต้องการเฉพาะของทีมเป็นหลักนะลำดับความสำคัญคือโครงสร้างหลักนะครับทำความเข้าใจกับผู้เล่นให้มากขึ้นและจัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับเขาเตรียมทีมเพื่อแข่ง เอ เอฟ เอฟ และเขาจะโอนสัญชาติมาอีกเยอะนะครับทั้งบราซิลอาร์เจนตินาอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของเขาโดยการแข่งขันในครั้งนี้อยู่ร่วมสายกับเวียดนามนั่นเองนะครับก็ไปลุ้นกันเองว่าจะมันจะเดือดขนาดไหนนะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ